อุ๊ย ตุ้ยเล่นกับน้องหมาแต่เสียงคนพากย์คุ้นมากโดนจับโป๊ะเต็มๆจากกรณีข่าวลือดังสนั่นว่านางเอกตาคมยุค 90 กับพระเอกมาดเข้มยุค Y2K ซุ่มปลูกต้นรักและย้ายไปอยู่ร่วมบ้านเดียวกันอย่างเงียบๆแล้วซึ่งฝ่ายหญิงเป็นสาวตาคมที่เคยแต่งงานแต่ชีวิตคู่ล้มเหลวและเคยผ่านการหย่ามาแล้ว ส่วนฝ่ายชายก็หล่อเข้มสุภาพอ่อนโยนและเพิ่งหย่ากับภรรยาเก่ามาพักใหญ่ๆ ก่อนจะมาคบนางเอกตาคมคนนี้ทั้งคู่คบกันมาปีหนึ่งแล้วแต่คบกันแบบเงียบๆจนหลายคนคิดว่าเป็นเพื่อนร่วมวงการถ้ารู้ชื่อแล้วทุกคนต้องร้องอ๋อแน่นอน ซึ่งจากคำใบ้ทำให้ชาวเผือกพุ่งเป้าไปที่ตุ้ยธีรพัฒน์และพิงกี้สาวิกา อีกทั้งก่อนหน้ายังมีการแชร์คลิปที่พิงกี้และตุ้ย นั่งร้องเพลงด้วยการยิ่งตอกย้ำว่าข่าวลือดังกล่าวมีมูล ล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งแชร์คลิปวิดีโอที่ตุ้ยกำลังเล่นกับน้องหมา แต่ที่เป็นประเด็นเห็นจะเป็นเสียงคนพากย์ในคลิปที่ฟังแล้วคล้ายเสียงพิงกี้แม้จะมีการดัดเสียงก็ตาม ท่ามกลางคอมเมนต์แซวจากชาวเน็ตที่เห็นเป็นเสียงเดียวกัน